ก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ HeRCuRiZ TV นะครับอยู่กับผม HeRCuRiZ ครับวันนี้ผมก็จะมา ตีบวกกันอีกแล้ว ไม่เข็ด เป็นการบวก 5 อาดาตูรานนะครับพ่อหนุ่มเครางามของเรา นี่ครับใช้สูตรเดิมครับ ไปกันเลยถ้าติดก็4 ล้าน 2ครับ ชน7ทีครั้งที่6กดค้างครับ 1 2 3 4 5 6กดค้างไว้ครับ 7อาราตูรานติดไหมติดไหม ตูรานติดไหม ติดเถอะ เย้ ติดนะครับหลังจากที่ออสการ์กับ ชาคิรี่ของเราแตกมา ติดสักทีนะครับ ก็ วันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ